สวัสดีครับทุกคนเราก็อยู่กับเว็บ lsm99 กันเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเกมดีๆให้ทุกคนได้ลองเล่นแล้วก็รู้จักกันนะครับ โอเคครับเราก็ยังอยู่กับค่ายของ Skywin นะครับก่อนอื่นเราต้องเติมตังค์สู่ ทุกคนก่อนนะครับผม โอเคเรามารีวิวเกมสล็อตกันนะ โอเคครับเราจะมารีวิวเกมนี้ครับผม Respin mania นะฮะ โอเคครับเราพร้อมมากดเล่นเกมเลย แล้วเข้ามาหน้าของเกมกันแล้วนะครับผมนี่เข้ามาก็จะเป็น อย่างนี้เลยนะครับนี่ ใส่ไฟดิสโก้เลยนะ โอเคเราดูราคาจ่ายกันก่อน นี่เป็นราคาจ่ายของเกมนะครับนี่ White Scatter เช่นเคยนี่ ฟิวเจอร์หมุนช้า โอเคครับนี่ราคาจ่ายของแต่ละไอคอนนะครับมา ปิ้นนี่คือตรงนี้นะ7 7อันนี้เป็นปุ่มเทอร์โบนะไวขึ้นปุ๊บ เอา free spin ไปฮะ เอา free spin อีกแล้ว โอ้โห300 บาทครับทุกคนโอ้โหได้มา300ฮะต่อเลยดิ โอเคนี่เป็นอัตโนมัติเนาะ10 ครั้งดูลองดูนะ เดี๋ยวปุ๊บ scatter ต้องมา3อันนะถึงจะได้ จัดมาฮะ ต้องมา3อัน ปุ๊บดูฟังเสียง sound นึกว่าดาพังเอ้ย มา free spin ฮะ เอ้ย free spin โอ้ย150นะฮะไม่ธรรมดา จัดไปเอ้ามาอีกแล้ว โอเค10 บาท <laughs> ถือว่า โอเคมากเลยนะเกมนี้ เทอร์โบดีกว่าฮะทุกคนเราไปเกมรีบ เรา เล่นแบบเกมไวดีกว่าจัดไปฮะ เรียบร้อย free spin จัดไปฮะ140 บาทนะฮะ มาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วฮะ มาอีกแล้ว โอ้โห688ครับทุกคนยังเยอะ ต่อเลยครับแม่รีรอ ปืด มาทีละอันหนึ่งนะ เชอรี่ ก็เป็นไอคอนสล็อตเลยช่วงนี้นะฮะเห็นว่าเจ๋ง ค่อยกดไปฮะมันมาอีกแล้ว respin ไม่ธรรมดา จัดไปฮะโอ้โห มันไม่ธรรมดาจริงโอ้โห อุ้ยเท่าไหร่เนี่ย เกือบเต็มกระดานอะ big win ครับทุกคนผมได้ big win เฉยยังแจวครับ big win เลย400แล้วนะ500โอ้โหเงินกระจุยกระจายทุกคน respin สมชื่อในเกมเนี้ยกำทำมาเพื่อ respin ชัดๆถือว่าโอเคมากเลยนะ สำหรับคนที่ชอบสาย respin นะนี่เลยครับเหมาะจอ 1,700ละ1,800 1,900 2,000นะครับ ได้มา 2,040 บาทถือว่าเยอะมากเลยครับผมโอ้โหเอฟเฟกต์ลุย อลังการงานสร้างมาก โอเคเราก็จะมารีวิวเกม Respin mania ก็ประมาณนี้นะเป็นเกมที่ต้องลองจริงครับทุกคนโอเคถ้าชอบคลิปของเราก็ลืมกดไลค์ Subscribe ไว้นะครับสวัสดีครับ